ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองขาม ขอนำเสนอข้อมูล การประเมินคัดเลือก ศกรตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองขาม ตั้งอยู่ที่อาคารร้านค้าชุมชนตำบลหนองขาม บ้านโนนงิ้ว หมู่ที่ 12 ตำบลหนองขาม อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ภายใต้การบริหารงานโดย นายสนั่นเตชานอก ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแก้งคร้อ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแก้งคร้อ บุคลากรในการขับเคลื่อนงานตามภารกิจดังนี้ นางสาววิมลฤดีโพชัย ครูกศน.ตำบล นางสาวอมรรัตน์วรโชติคธรรม ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน และนายณัฐพงษ์ทวีบุญ ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน
ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองขาม มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการของประชาชนในตำบล เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานสกร.
มีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการหรือ DMIS ให้ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน วิเคราะห์ความต้องการของผู้เรียน เพื่อหาวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับนักศึกษา ได้จัดทำแผนจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ พร้อมทั้งบันทึกหลังสอน บัญชีลงเวลาของผู้เรียน และแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 นักศึกษารวมทั้งสิ้น 285 คน และในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีนักศึกษารวม 317 คน นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 200 ชั่วโมง คิดเป็นร้อยละ 100 นักศึกษาเข้าร่วมการทดสอบทางการศึกษาด้านการศึกษารวมทั้งสิ้น 29 คน คิดเป็นร้อยละ 80
ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของสกร.ตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง มีการพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่ทั้งภายในและภายนอก ให้มีความพร้อมในการให้บริการ ให้มีความสะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย เหมาะสม และมีบรรยากาศเอื้อต่อการส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น Wi-Fi โต๊ะ เก้าอี้ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน สื่อการเรียนรู้ทุกประเภท เช่น หนังสือเรียน สื่ออิเล็กทรอนิกส์ หนังสือทั่วไป รวมถึงหนองขามแอปพลิเคชัน สื่อเรียนรู้ดิจิทัล ที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา ตามความพร้อม และศักยภาพของผู้เรียน ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองขาม มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีผลเชิงประจักษ์ โดดเด่น มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบที่หลากหลาย โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และเน้นการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการเรียนการสอนที่เน้นการมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติ พูด และการคิดวิเคราะห์ เช่น การจัดทำโครงงานต่างๆ บุคลากร ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองขาม เป็นครูที่ปรึกษาด้านโครงงาน มีผลงานเชิงประจักษ์โดดเด่น ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับจังหวัด และรองชนะเลิศอันดับ 2 ในระดับภาค ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองขาม ได้รับการยอมรับจากภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดีเยี่ยม ในการเข้าร่วมกับภาคีเครือข่ายในระดับตำบล วางแผนในการจัดกิจกรรมในชุมชน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ภาคีเครือข่ายผู้นำชุมชน ที่ร่วมกันจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองขาม มีการนำเทคโนโลยี นวัตกรรม มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการนำหนองขามแอปพลิเคชัน มาอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียน ผู้รับบริการ ประชาชนทั่วไป สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ ทุกเวลา ตามความพร้อมและศักยภาพของผู้เรียน ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส
และทั้งหมดนี้คือสรุปผลการดำเนินงานการประเมินคัดเลือก ศกร.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองขาม ขอขอบพระคุณค่ะ